สวัสดี Banna Garage นะครับ วันนี้ไม่ได้นำเสนอผลงานไม่ได้อะไรนะ แต่มาคุย ให้ฟังนะครับ ผมก็ เจองานมาแล้วเราก็ รู้สึกอัดอั้นตันใจนะเสียดาย กึ่งอัดอั้นตันใจนะครับ คือรถนะ standard โรงงานพวกนี้ผมรักมากเลยนะ ใครที่รับรถเสร็จแล้วตรงมาหาผมเลยเนี่ยผม จะยิ้มเลยนะครับ เพราะว่าน็อตทุกอย่างมันจะยังอยู่ใน standard นะครับ ไม่ปีนเกลียวนะครับ ไม่แน่นเกิน over torque นะครับไขง่ายนะครับ ไม่เป็นสนิมนะครับ ไม่ต้องกลัวเกลียวขาด บางคันนี้มาเนี่ย คือ อย่างที่ผมเคยพูดนะ ผมก็ไม่ได้ตั้งใจจะไปซ้ำเติมนะ คือบางคนอะ ไปเป็นเหยื่อคนอื่นก่อนแล้วค่อยมาเป็นลูกค้าผมเนี่ย มันอัดอั้นตันใจมันเสียดายรถแทนเขาอะใช่ไหม คุณเชื่อไหมน็อตเนี่ย น็อตพวกนี้แทนที่จะไขตรงๆนะ เนี่ยน็อตบางโคนเนี้ยน็อตไม่เล็กๆนะครับ เกลียวนิดเดียวนะไขตรงๆ แม่งไขเอียง ไขออกมาเนี่ยบางทีไขแล้วแบบเอ้ยมันติดอะไรวะนะครับ กลายเป็นว่าน็อตมันปีนออกมานะครับ ปีนเกลียวเกลียวเนี่ยไม่สวย นะครับ ก็คือเสียแหละนะ แทนที่จะไขตรงๆนะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันการที่เราแค่ไขน็อตเกลียวนิดเดียวนะ พวกเนี้ย นะ M4 M5 นิดเดียวเอง ไขยังไงวะ ไขจนมันเสียหายนะครับ น็อต คาลิเปอร์เบรกเงี้ยยิงจน over torque ผมก็ไม่เข้าใจอีกนะครับเนี่ยน็อตอย่างเงี้ยยิงกันจนหัวเหอนี่แบบล้มนะครับ แทนที่จะแหย่หกเหลี่ยมเข้าไปแน่นๆหนึบๆกลายเป็นว่า หลวมคลอน นะครับ ซึ่งมันไม่ควรจะเกิดขึ้นเลยนะครับ ทุกคนนะผมเชื่อว่ามีความรัก ในรถของตัวเองนะครับ ถ้าเราไปเน้นที่แบบว่า ช่างที่เขาไม่มี ประสบการณ์หรือว่าขาดจิตวิญญาณนะบางทีผมก็พูดแล้วอาจจะแบบว่าดูเวอร์ไปหน่อยนะแต่ว่าผมทำรถอ่ะผมบอกเลยมันต้องจิตวิญญาณจริงนะคือถ้าเกิดว่าคุณไม่เต็มร้อยกับการ service รถคุณไม่ได้รัก ในรถคันนั้นๆจริงๆอ่ะคุณจะทำรถออกมาได้ไม่ดีนะครับ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่คุณจะทำแบบเหมือนขอไปทีอ่ะให้มันเสร็จๆอะไรเงี้ยน็อตเนิร์ดเนี่ยผมบอกเลยนะบางคนมาดูถูกผมแม้แค่ไขน็อตแค่นี้นะพูดจาแบบว่าใหญ่โตนะครับพูดเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ ก็ความชิบหายที่มันเกิดขึ้นก็เกิดขึ้นจากเรื่องการไขน็อตเท่านี้ทั้งนั้นแหละนะครับ ถ้าคุณไม่ตั้งใจไขนะครับ คุณไม่ระมัดระวัง คุณไม่ใช้เครื่องมือ ไม่ใช้ประแจปอนนะครับ อย่างเงี้ยคาร์บอนนะครับ คุณไขไม่ดีก็แตกนะครับ แตก เกลียวนิดเดียวอ่ะถ้าเกิดว่าคุณไขไม่ดี เป๊ะ หรือว่าไขปึ๊บว้าวน็อตหวานนะครับ ก็ร้านเดี๋ยวนี้มีเยอะนะครับร้านดีๆก็มีเยอะนะแต่ร้านที่แบบว่าอยากมายืนในจุดที่ร้านที่เขาแบบว่าเป็นอาชีพอะ อยากจะมาเป็นอาชีพบ้างผันตัวจากแบบว่า กินเบียร์ไปทำรถไปอะไรเงี้ยผันตัวขึ้นมารับงานรับเงินนะครับบางทีก็ขาดความระมัดระวังนะครับ พวกนี้ไม่ได้ว่าจะ ทำรถไม่ดีไปซะทุกร้านนะครับบางคนเขาก็ทำได้ดีนะครับ ก็ทำแล้วก็ชำนาญมากขึ้นนะครับซื้อเครื่องไม้เครื่องมือยอมลงทุนนะทำรถแบบมี ความตั้งใจนะมีจิตวิญญาณในการทำรถนะครับก็จะทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับกับอีกพวกหนึ่งคือก็ทำไปไขๆไปให้มันสักให้มันเสร็จๆนะครับแต่สุดท้ายแล้วอ่ะ คือผมเจอมาเยอะไงงานแก้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่อยากให้รถที่มันสวยๆนะครับ ต้องมาประสบเคราะห์กรรมนะครับ BM นะครับ Ducati เจอมาหมดเลยนะครับ Harley นะครับ Honda เนี่ยก็เจอนะไม่ใช่ว่าโอ้ยโอ้โหมึงเหยียดนี่ว่าไม่เอารถถูกมาพูดเลยเจอมาหมดครับเจอยัน X Max อ่ะนะครับ ตัวเล็กๆก็อาจจะชิบหายน้อยหน่อยอะไรเงี้ยพวกคันใหญ่ๆพวกเนี้ย สงสารรถเลยนะครับเนี่ยเกลียวเนี่ยพวกเนี้ย เกลียวพวกเนี้ยมันหูมันอยู่ที่ตัวโช้คเลยนะ เกลียวตัวเมียมันอยู่ด้านในเลยนะ เนี่ยน็อตแผงคอพวกเนี้ยเนี่ยไขไม่เป็นเนี่ย พวกเนี้ยเป็นจุดเปราะบางของ Ducati นะครับผมเตือนไว้ก่อน เนี่ยพวกเนี้ยแคร็กเลยนะครับมันจะแตกแนวไหนมันจะแตกแนวนี้เลยครับ แตกออกมาเป็นสามเหลี่ยมเลยนะครับ ไขไม่เป็นเนี่ยบอกเลย ชิบหายหมดนะครับ มันไม่ได้แบบว่าดีไซน์มาให้มันเต็มๆอย่างนี้นะเต็มๆอย่างนี้ไขง่ายนะครับไขโง่ๆก็ไขได้นะครับแต่ Ducati เนี่ยบอกเลยมี trick ในการไขนะครับถ้าคุณไขไม่เป็นนะครับคุณไม่รู้ trick ตรงนี้ ก็ เรียบร้อยนะครับยับเยิน ก็ฝากไว้นะครับสำหรับการบ่นใน5นาทีนะครับ ก็เลือกร้านเนี่ยดีแล้วกันนะเลือกไม่ดีก็ ตัวใครตัวมันนะครับ ขอบคุณสวัสดี